สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คนรักธรรมชาติจะชวนพี่น้อง มาเที่ยวชม สวนป่าของลุงเดือดนะครับ มีอะไรบ้าง พาไปชมไปพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับลุงเดือดครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ต้องขออนุญาตลุงเดือดนะครับ
ครับ
พาเที่ยวชมสวนป่าอีกแล้วนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับอันนี้กำลังเริ่มปลูก เริ่มต้นไม้กำลังจะโตแล้วครับนี่
อ๋อ โอ้ตอนนี้มีกล้วยเยอะเลยนี่ทำยังไงเพิ่งปลูกใช่ไหมเนี่ย
ครับ เพิ่งปลูกครับปลูกได้เดือนกว่าๆนี่ครับ
อ๋อ นี่นะ
ครับ
อ๋อ โอ้ปลูกได้เป็นแถวสวยงามมากครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ฮะ
แล้วก็ตรงกลางก็ต้นไม้ครับนี่
อ้าวขั้นกลางกล้วยก็เป็นต้นไม้
ครับครับ
อย่างนี้ก็เป็นพี่เลี้ยงต้นไม้ได้เป็นอย่างดีเลยเนาะ
ครับ
นี่ฮะปลูกต้นอะไรบ้างครับ
คือหลายอย่างครับต้นพยุงต้นประดู่ต้นแดง
หลายอย่าง อ๋อ
ก็ต้นยางนา
อ๋อ
ครับ ห
ครับ
ลายต้นหลายสายพันธุ์ครับ
อ๋อส่วนใหญ่ก็จะเป็น ต้นไม้ท้องถิ่นเราเนาะ
ครับต้นไม้แบบ คือ มันเหมาะกับดินของเราครับ
เหมาะกับดินของเราที่ของเรา
ครับที่ของเรา
ครับ มันจะได้ไม่เสียเวลามาก
ครับ
ครับ
ต้นยางนากำลังจะ
อ๋อนี่ยางนา
ครับ
นะฮะ อ๋ออันนี้ปลูกปีนี้หรือปลูกตอนไหน
ครับปีนี้ครับ
อ๋อเพิ่งปลูกใช่ปีนี้ใช่ไหมอุ้ยทำไมโตเร็วจังอ่ะถ้าปลูกปีนี้
ครับ ปลูกเมื่อเดือน เดือนพฤษภาครับ
อ๋อ
พานี่ ปลูกเดือนพฤษภานี่ปีก่อนครับอันนี้
อ๋อ
ปีที่แล้วครับ
อ๋อนี่ต้นแดงเนาะ
แดงครับ
ต้นแดงปลูกปีที่แล้ว
ครับ
อ๋อ
คือปลูกเสริมไปไหนที่มันตายก็เลยเอานี่มาปลูกเสริมครับ
อืม อ๋อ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 ก็แสดงว่า ถ้าเราปลูกต้นไม้รอบเดียวเนี่ยคงไม่อยู่เนาะ
ครับ
มันมีตายไปบ้างอะไรไปบ้าง
ครับ
นะครับผมแล้วก็อันไหนที่ ตายไปก็ ปลูกเสริม
ปลูกเสริมใหม่ครับ นี่เอามาเสริมใหม่ที่ต้นที่ตาย
อันนี้ต้นอะไรเนาะนี่
อันนี้ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรครับนี่
นี่ฮะ
ครับ ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร
ไปเอาพันธุ์มาจากไหนครับ
คือเอา ไม่รู้ไปลูกไอ้นาเขา น้องเขาเอามาจากไหนจาก อะไรนะจากเชิงเทรามั้ง
อ๋อเขาได้พันธุ์มา
ครับพัน
อ๋อ
น้องก็เอามาให้ ครับ
ตอนนี้ฝนก็กำลังลงเม็ด พรำๆอาจจะมีเสียง
ครับ
ฟ้าร้องบ้างอะไรบ้างนะครับพี่น้องครับ นี่คือธรรมชาติ
ครับธรรมชาติครับ
ครับผม ธรรมชาติธรรมชาติแสดงว่าอันนี้เพิ่งตัดหญ้าไปใช่ไหม
ครับตัดเมื่อเช้าครับนี่
อ๋อเพิ่งตัดเมื่อเช้าถึงว่าดูสะอาดดีจัง
พอดีเลยครับ
แล้วก็ต้นกล้วยนี่ก็เพิ่งปลูกปีนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับปลูกปีนี้ครับ
ครับ
เมื่อยังไม่ถึง2 เดือนครับปลูก
เลย
ครับ
อุ้ยทำไมเขา จับตัวได้เร็วกว่านี้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ อันนี้ 3 ปีแล้วครับต้นไม้ต้นใหญ่
นี่นะนี่ต้นอะไรครับเนี่ย โอ้
อันนี้ต้น
สูงใหญ่มาก
พยุงไม่ใช่
3 ปี
ต้น
ประดู่เหรอ
ไม่ใช่ต้น
วง
ตีเดิมเบงครับเดิมมะค่า
เบงอะเด้อต้นเบง
อ๋อมะค่าโมงนี่ต้นมะค่าโมงครับพี่น้อง 3 ปี
เออข้ามโมง เออข้ามโมงเออ
ครับ 3 ปีครับ
นี่มะค่าโมง3 ปี
ครับ
โอ้ โตมากโตมากนะครับ
เนี่ยมีเขาทั้งนั้นเลย
นี่ก็ที่ต้นใหญ่ๆนั่นก็มะค่าโมงเหมือนกันใช่ไหม
ข้ามโมง
ครับอันนี้ต้นพยูงครับ
มันถูก อันนี้เดิมมวยนี่
อันนี้ไอ้
อันนี้ มะฮอกกานี
มะฮอกกานีครับมะฮอกกานี
อ๋อมะฮอกกานีก็กำลังสวยเลย
อืม
นี่
อันนี้ปลูกปีนี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับปีนี้อันนี้ปลูกปีนี้ครั้บ
โอ นี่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 สวยมากแล้วสวยมากนะครับ
คือปีนี้ผลดีก็เลยไอ้ต้นไม้มันจะโตไวครับ
อ๋อ
เออ
คือมันไม่เหี่ยวไม่แห้ง
อืม
พอปลูกเสร็จทีนี้ผลก็มาเลยทีนี้ก็เลย
ครับผม
เนี่ยชุด3 ปี
อ๋อนี่คือชุด3 ปีต้นใหญ่ต้นแสดงว่าชุดนี้ชุดแรกเนาะ
ครับชุดแรกครับ
โอ้3 ปีโตมาก
ไอ้ต้นเล็กๆที่เราปลูกเสริมนั่นอันนี้
นะครับ
คือปลูกที่หลังไอ้เกิดที่หลังครับ
อ๋อ
ไหนที่ไอ้ช่วงปลูกตอน
อันนี้เจ
แรก
ยังเจ๊กปรี
อ่า
ยังเจ๊กปรี
กล้วยด่างนะเนี่ยกล้วยด่าง <laughs> เรียกว่ากล้วยด่างก็ได้นะก็กำลังฮิตกันอยู่กล้วยด่างนะครับพี่น้องครับนี่ ลุงเดือดก็ไม่ได้ตกเทรนเลยนะมีกล้วยด่างกับเขาด้วย
นี่
สนใจทักทายลุงเดือดได้นี่
เออ
สวยงามมาก
นี่
ก็เหมือนกล้วยป่าจริงๆเนาะ
ครับ กล้วยป่าครับ
เออมัน
อ๋อเป็นกล้วยป่าจริงๆใช่ไหม
เออ
ครับ
อ๋อ
มันออกสีแดงเน
ถึงว่า
คือ
อะ
ก้านเขาเป็นสีแดงๆ
เราเอามาลองดูว่าจะปลูกดินบ้านเรามันจะขึ้นไหม
เออ
อ๋อนี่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 
มันจะเกิดไหมก็เลยลองเอามาลองดูครับ
อืม
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เอามาจาก ลงจากเขาเนอะ
โอ้โอ้ถึงว่า เนาะเยี่ยมมากเยี่ยมมาก สรรหามาลงหลายๆอย่างเลย
ลองดูว่า จะ ปลูกดินบ้านเรามันจะขึ้นไหม
อืม
เป็นไหมเออ
เนี่ยกล้วยกำลังแก่กำลังนี่แล้วครับ
อ๋อนี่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  อันนี้ของปีที่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับของปีที่แล้วครับ
นี่นี่ เนี่ยได้เท่านี้ ก็โอเคแล้วเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องครับ
ครับ
ปลูกต้นไม้แค่มีกล้วย หน้าแล้งเราก็ไม่ต้องห่วงแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาจะเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
ให้ได้เป็นอย่างดีเลย
หน้าแล้งกล้วยนี่จะดูดน้ำมาเลี้ยงต้นไม้ครับ
ครับผมครับผม
ครับ
เป็นพี่เลี้ยงได้เป็นอย่างดีมันเป็นเรียกว่า ยุทธศาสตร์เนาะ
ครับ
ยุทธศาสตร์กล้วยที่ก็ใช้กัน
นี่ กำลังแก่ๆแล้ว
นี่ฮะ นอกจากได้มาเป็นพี่เลี้ยงแล้วเราก็ยังได้กล้วยไว้กินไว้บริโภคด้วยนะครับ
กำลังออกเยอะเลยนี่
นี่ฮะออกเยอะเลย กล้วยทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับ
นะ ต้นที่ปลูกก่อนนู้นออกแล้วนะครับอันใหม่ก็กำลังแตกหน่อขึ้นมา
ครับ
สวยงามมากเลยครับพี่น้องนี่เห็นไหม นี่เขากำลังแตกหน่อนะฮะ นี่ก็แตกหน่อนี่ฮะ สวยมากสวยมากนะครับ
นี่เราปลูกหญ้าเลี้ยงวัวครับนี่
อ๋อไหนเขาดูหญ้านิดนึง
ครับ
อันนี้เป็นหญ้านะพี่น้องครับเดี๋ยวให้ดู
หญ้าแพงโกล่าครับ
แพงโกล่านะครับนี่ อ๋อตรงนั้นจนน้ำมันก็
ดีน้ำท่วมครับเพิ่งจะ เปิด
นี่
แห้งวันนี้แหละครับ
หญ้า
มันเลยมันอันนี้หน่อยตรงนั้น
อ๋อ นี่ก็ปลูกหญ้านะครับปลูกไว้ให้วัวใช่ไหม
ครับให้วัวครับ เนี่ยฝั่งนี้ด้วยครับ
อ๋อฝั่งนี้ก็ใช่นี่ฝั่งนี้ก็ใช่นี่
ใช่ครับ น้ำมันท่วมเหมือนดูมันนี่เลยครับมัน
อ๋อปีนี้น้ำเยอะ นะครับก็เลยท่วมบ้างอะไรบ้าง
ครับ
เสียหายบ้างนะครับก็เลย อาจจะดู ยังไม่สดชื่นเท่าที่ควรเนาะเพราะมันเพิ่งท่วมมาใช่ไหม
ครับ กำลังจะแห้งแล้วกำลัง
กำลังจะแห้งแล้ว
ครับ
ครับผม
เนี่ยต้นไม้ตรงนี้มันไม่ค่อยเสียคือมันปลูกแล้วมันขึ้นเกือบทุกต้นนะครับ คือมัน เป็นร่มแล้วครับ3 ปีเนี่ย
ครับผมไม่มีร่องรอยของความเสียหายเลย
ครับ
อยู่ทุกหลุมเนาะ
ครับ
เดินดูก็รู้แล้วว่ามันอยู่ทุกหลุม
ครับ
ครับผม
เราต้องดูถ้าวัวควายอะไรมานี่ เราป้องกันไฟ
โอ้ตรงนี้เป็นป่าเป็นป่าแล้วนี่
ครับเป็นป่าแล้วครับนี่
นะครับ
เป็นป่าทึบแล้วนี่
โอ้เป็นป่าทึบแล้วเนี่ยต้นใหญ่มาก
ครับ
อันนี้ก็มะค่าโมงเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ครับครับ
อ๋อนี่มะค่าโมง เอ๊ะมะค่าโมงมันแตกกิ่งอย่างนี้เหรอ
ครับมันแกะแตกกิ่งอย่างนี้ครับมันจะเป็นพุ่มแบบสวยเลยครับ
โอ้ นี่ฮะมะค่าโมง3 ปีมั้งชุดนี้เนี่ย
3 ปีครับนี่
นั่นน่ะ
ครับ
สูงใหญ่มาก
คืออยู่ใต้ร่มได้แล้ว
ครับผม
เป็น
ให้เราพักอาศัยได้แล้วตรงนี้
อาศัยได้แล้ว
อย่างนี้เรียกว่าเป็นป่าได้แล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นยางนาเนาะ
ยางนาครับ
โอ้แต่คราวที่แล้วมายังไม่โตขนาดนี้เลย
ครับเนี่ยรุ่นเดียวกันปลูกพร้อมกันกับนี่
นี่ โอ้
3 ปีครับ
ถ้าได้ขนาดนี้ก็สบายแล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็รอแต่ว่าเขาจะโตวันโตคืน
ครับกำลังสวยเลยครับ
นี่ยางนาครับพี่น้องครับ
อันนี้ต้นแดงพร้อมกับต้นพยูงเพราะ
อ๋อปลูกพร้อม
ปลูก พร้อม
หลุมเดียวกัน
เดียวกัน
ทั้งแดงทั้งพยุงหลุมเดียวกันนะครับพี่น้องครับนี่ฮะ
ก็เสริมมะพร้าวเสริมอะไรด้วย
นี่มะพร้าวก็มีนะครับ ของกิน ของครัวเรือนนะครับ ไปว่าเป็นสวนป่าก็ไม่ใช่นะเป็นของกินด้วย
ครับคือผสมผสานครับ
ผสมผสานต้องเรียกว่าป่าผสมผสานเนาะ
ครับ ผสมผสาน
ครับผมอันนี้เป็นต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นพยูงครับ
นี่ อ๋อนี่ต้นพยุง
ครับ
อ๋อ
มีแต่ต้นพยูงครับแถวนี้
สวยมากสวยมาก อ๋อตัวนี้เป็นต้นพยุงนะครับสวยมาก
ครับ พยูงผสมแดงด้วยนี่
อ๋อ
หลุมเดียวกันเลย
หลุมเดียวกันทั้งพยุงด้วยแดงด้วยนะครับ
ครับ
เออ เห็นที่ เดโดล่อสนองแบบนี้
เออคือเวทใดเวทเจี๊ยกันเลย
เออสงสัยโดกันได้
เป็นดินเย็น
ดินมันเย็นเพราะว่าปลูกพร้อมกันใช่ไหมแต่ฝั่งนี้มันจะขึ้นงามกว่า
สดชื่น พร้อมกัน ขึ้นงามกว่า
อ๋อแสดงว่าเป็นที่ดินด้วย
ครับ
ครับผม
เป็นกระดินมัน
อันนี้
ชอบที่ดินแบบนี้
อันนี้สักทองเนาะ
ไม้สักทองครับ
โอ้โห
สักทอง
สูง สูงเลี้ยวเลย
เนี่ย3 ปีครับปลูกพร้อมกันอันนี้
<laughs>
แต้ต้นแต้
มะค่าแต้
มะค่าแต้
นี่ฮะมะค่าแต้
ครับ
มะค่าแต้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งเนาะแข็งมาก เพราะฉะนั้นเขาอาจจะโตช้ากว่าเพื่อน
ครับ
ไม้เนื้อแข็งทุกชนิดเนาะต้องโตช้าเขาจะต้องใส่เนื้อไม้ให้เต็มที่
ครับ
ครับผม
อันนี้ที่ว่างตรงนี้ เราจะ <coughs> ปลูกทำคอกวัวครับ
อ๋อตรงนี้เหรอ
ครับวางที่ไว้ทำคอกวัว
อ๋อตรงนั้นมันเป็นยังไงตรงนั้นก็มีแล้วใช่ไหม
ตรงนั้นมีแล้วแต่จะทำเป็นสองคอกครับ
อ๋อจะขยายเพิ่ม
อันนี้ไว้
ไปเขานู้น
เพื่ออันนี้ไว้หน้าฝนครับ
อ๋อ
ไร่หญ้าเราปลูกครับ
เรา
อ๋อ
ตรงนั้นเอาไว้หน้าแล้งครับ
อ๋อวางแผนไว้ อ๋อตรงนี้มันสูงกว่าหรือว่ายังไงครับ
อันนี้จะถมดินอีกครับ
อ๋อจะถมดินอีก
ครับถมดินนั้นสูงกว่านี้ หน่อย ครับ
ครับผม
อันนี้ ต้นอะไรนะต้น อินทผลัม
ไหนอ่ะ
นี่
อ๋อมีอินทผลัมด้วย
ครับมีครับ
โอ้ไหนเขาดูหน่อยอินทผลัม
นี่ต้นนี้
อ๋อ
ครับ
นี่อินทผลัม
อินทผลัมครับ
โอ้ได้อินทผลัมมาปลูกด้วยนี่เยี่ยมมากเลยนี่อินทผลัม เยี่ยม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 นะครับสวยงามมากสวยงามมาก อินทผลัมเขาบอกว่าปลูก3 ปีก็ได้ผลผลิตได้แล้วใช่ไหม
ครับ
ประมาณ3 ปีนะครับ
อันนี้ลองดูยังไม่รู้เลยครับคือเอามาปลูกไว้
อ๋อ ครับผม โอ้โหต้นไม้
อันนี้ต้นปลูกไว้นานแล้วเกือบ20 ปีแล้วเนี่ย
เนอะ
ครับ
โอ้โหพี่น้องให้ดูในมุมกว้างสวยงามมาก
ครับสวยงามมาก
นะครับต้นไม้ที่สวยงามมากนะครับสูงใหญ่เปล่าตรงเลย
ครับ
นะ แล้วไม่เอาไปใช้บ้างเหรอ
ใช้ยังครับอันนี้ใช้งานได้แล้วครับถ้าจะใช้งานก็
อ๋อ
สร้างบ้านสร้างอะไรได้
เราเลื่อยสร้างบ้านสร้างเรือน ได้แล้ว
เนี่ยสวยงามมากเลยครับพี่น้องครับ
อันนี้
ต้นสะเดา
ต้นสะเดาอันนี้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรต้นต้นอะรางเหรอ
อลางเอาเรือ
อ๋อต้นนารางนี่ต้นนาราง
ต้นอะราง
อลาง
นะฮะต้นนารางภาษาเขมรเขาเรียกอะไรนะ
ต้นตะเสกครับ
ตะเสกตะเสกภาษาเขมรเรียกตะเสกแต่ภาษาไทยเขาเรียกอาราง
เข้าไปดูข้างในก็ได้ครับ
อ่ะเข้าไปดูครับผม
ดีครับ สดชื่น
ร่มรื่นเลยเนาะ
ชื่นครับ
ข้างในก็มีกระท่อมปลายนาด้วย
ครับกระท่อมอันนี้กระท่อมโบราณกระท่อม
คร่อมโบราณจริงๆ
ครับ
ครับ
แต่
อ๋อตรงนี้มีบริเวณที่สวยงามมากนะ
ครับบริเวณที่สวยงามครับ
อ๋อนี่พี่น้องให้ดูกระท่อมปลายนานะครับนี่
โบราณ
มีทุกอย่างเลยนะครับมีต้นไม้มีกระท่อมปลายนามี
อันนี้ไว้เป็น
พืชผักสวนครัวมีสมุนไพรนะครับ สวยงามมากครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู
ไว้ที่จอดรถครับตรงนี้เผื่อ
อ๋อตรงนี้เป็นที่จอดรถ
ที่จอดรถ
อ๋อ
เวลามีแขกมีอะไรมาก็เอารถมาจอดอยู่ในร่ม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
จะไม่มีร้อนเลยครับเย็นตลอด
ใช่เข้ามานี่เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะครับ
ทั้งวันทั้งคืนจะแดดขนาดไหนก็ไม่มีการร้อนครับ
นะครับเดี๋ยวผมให้พี่น้องได้ดูมุมสูงหน่อยว่าเป็นยังไงถึงบอกว่าไม่ร้อนเห็นไหมครับพี่น้องครับ
เกือบจะไม่เห็นฟ้า
แทบจะไม่เห็นฟ้าไม่เห็นฝนอะไรเลยนะครับเป็นมีแต่ต้นไม้นะครับนี่ต้นใหญ่มากครับต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นนารางครับ
อ๋อต้นอรางนะครับ ต้นใหญ่มากครับต้นใหญ่มากเนี่ยโอ้โห
อันนี้มะม่วงต้นมะม่วงกระล่อนสองสามสอง
ไหนไหนครับไหนครับ
นี่ครับ
อ๋อนี่มะม่วงกระล่อน
ครับ
นะครับนี่มันอาจจะมืดนิดหนึ่งนะพี่น้องครับเพราะว่า
ฝนปล่อย
โอ้ลูกดกมากครับทุกปีโอ้จะออกลูก
ฝนกำลังลง เนี่ย
ดีมากครับ
ใช่
จะไม่มีแล้วทุกวันนี้หมด
จะสูญพันธุ์แล้วมะม่วงกระล่อน
จะสูญพันธุ์
อนุรักษ์ไว้
อันนี้อารางฝั่งนี้ นะครับ ผมพยายามให้พี่น้องได้ดูทุกมุมนะครับก็เลยจะหมุนหันให้ดู
อันนี้ตุ้มหนึ่งกับ15
นะครับ
15นี่
นี่นะ
บาท
นู่นบริเวณตรง
บาทที่ตลอดหนู
ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำเนาะ
สระน้ำ
ครับผม
เรามีสระน้ำสองที่
ไตรกินมันทัดไว้
ได้
จะดอกเป็นยังไงนะ
โอเคโอเค
ไตร
แล้วมีอะไรอีกไหมครับ หรือ
ครับแค่นี้ครับ
ตอนนี้เราจะติดน้ำเนาะ
ครับ
ไปลำบาก
ครับ
โอเคงั้นก็ผมขอจบคลิปตรงนี้เลยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอบคุณลุงเดือด
ครับ
นะครับที่พามา เที่ยวชม ไร่นาสวนผสม
ครับ
เป็นป่าผสมผสานเนาะ
ครับ
มีทั้งสระน้ำมีทั้งต้นไม้มีทั้งใบหญ้ามีทั้งกระท่อมปลายนาครบ
ครับ
นะครับผมเป็นตัวอย่างที่ดีมากครับผมครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณลุงเดือดอีกครั้งนะคร
ครัับครับสวัสดีครับ
บขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชม
พี่น้องครับ นี่คือตัวอย่างที่
ที่เรา
เราควรจะดูเป็นตัวอย่างนะครับลุงเดือดกับลุงนวยนะครับวันนี้ลุงนวยมาเป็นเพื่อนนะครับ ผมมาทีไรผมก็ต้องแวะมาหาท่านนะครับเพื่อ อัปเดตทุกอย่างให้พี่น้องได้ดูนะครับ
ปีหนึ่งเดือนหนึ่งเรา
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ ในคลิปถัดไปครับพี่น้องครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝึกมันเจ้าตรามารวมเคย
อ๋อมวยในนู่นมาตัวนู่นไรเดอ
โอ้หนุ่ม
อ๋อเพราะแต่มุกุกเฮาเนียมคืน
แต่ คือจะถือรถได้กระบะถัง
อ๋อ
รถตกเนาะ
เฮา
คือเอาลึงๆไง
นู่นเฮ้ยขมาในเอาลึง
ตปีได้น้อย
โอ้เมียจ้ะมาถ่ารถหน้าตกเนาะ
บ่เจีย
นู่นมาโนตรโนบิดเปิด
บ่สุดท้ายกับมันเบิกลำโพงก็ยังทาน
อ๋อ เลยนี่นัง ทายกี้ก็จะรู้พลิกเบิกอะลำโพงบ้านเช็คมือลำโพงทาวิลือหรือมันลือ เคยหมดมันก็หมดเช็คมือทาวิลือหรือมันลือนะ โอ้ ដើមនេះចំណាប់ណ
ចំណាប់ឡើង
វាធ្វើអុយបានខ្លះនេះដើមនេះហ៎
ធ្វើអុយក៏បាន
ដាក់ជាងណារួយឡ
បាទ
ធ្វើក្តារជាង
ក្តារធ្វើគ្រឿងធ្វើអុយ
ក៏ได้
អូ ធ្វើតសរបានទេ
បាន
មែនណា
អុយទេ
អូ
แข็ងមិនដូចគ្នា
អូ
ខ្ញុំទៅនេះទេ ក្លែមហើយសម័យ
អូ ក៏អាយុច្រើនប៉ុណ្ណេះ ធ្វើអុយក៏បានមែនណា
នោះហើយ
ដើមឈើគ្រប់ชนิด បើថាដើមដាំបានអាយុហើយ វាក៏បានគ្រប់យ៉ាងเลยមែនណា
បាទ
ដើមវារឹងហើយ ឲ្យតែ
មានក្លឹមអស់ហើយ
ឲ្យតែមានក្លឹមក៏គឺអាយុវាបានហើយ
គឺវាលើយ 20 ឆ្នាំទៅហើយ
អូ
ក្លែមហើយ ក៏ក្លែមនោះគ្នាសកេរណាក៏
នេះក៏ប្រើបានគ្រប់យ៉ាងមែនណា ឲ្យតែវាបានអាយុមែនណា
នោះហើយ
ដើមអុយក៏ក្រោយឲ្យតែបានអាយុ នោះហើយវាមែនណា
អុយស៊ីទៅចុះបំប្រាំទឹកថា
បើដើមស្ដៅមូតមិនស៊ីគ្នាមិនស៊ីទេ
មែនบ่
បាទ
ដើមស្ដៅយើងនេះណា
នោះហើយ
យីមែនบ่ ខ្មូតមិនស៊ី
បាទ
អូ
ស៊ីគ្នាមិនស៊ី
អូ
វាល្វីងណោះ
បាទ
អូ វាមានប៉ាន់មានថ្នាំនៅនឹងដើមเลยមែនណា
នោះស្មៅគាត់កាត់នៅឯគ្នានោះល្អគ្នា កាត់មួយជិននេះស្មៅដាំមើលជិនកាត់មួយជិននេះ
វាយូរអាវាយើងមកយួរស្មៅយ៉ា
យ៉ា
ឃើញថាបើធ្វើក៏គួយនៅទៅហើយបើ
មិនបាក់ដឹកទៅឆ្ងាយមែនណា
បាទ ច្រូតរួចហើយបានលើ បានច្រូតបៀតស្មៅនោះ ច្រូតទម្លាក់ ច្រូតទម្លាក់ឲ្យស៊ីបាក់វិញបាក់ដឹក
បាទ
អូ អានេះគេទួង
អូ អានេះចេកសនេះ
បាទ
អូ
ពេលน้ำว้า
<laughs> แน่นอนเนาะ អូ មើលដើមនេះណូ
បាទ នេះដីវា
យ៉ាងណា អូ ល្អខ្លាំង មើលពីខាងនេះ អូ
គឺដីវាល្អ វាមើលត្រួយវាមែន
បាទ ត្រួយ អូ สุดยอดเลย
នេះគេថាបើនិយាយទៅវាพื้នที่វាត្រូវនឹងដើមនេះដើមនេះ
មានហើយ
បើមិនត្រូវមិននេះទេ
បាទ មិនត្រូវដាំយ៉ាងណាក៏មិនកើតមែនណា
កើតទេ វាមកនឹងដី
នោះហើយ
ដើមកើត
ต้องរកដើមមួយមកនឹងដីមិនត្រូវឲ្យបានមែនណា តាមដីត្រូវវាឆប់ស្ដីមែនណា
នោះចាស់ហើយ បែយ៉ាងដើមធ្នង់ដើមស្រីអុយយើងថាដូចគ្នា
បាទ
ស្រុកស្រែយើងដាំកើតទាំងអស់លើ ដើមធ្នង់ ដើមចប្រំ ដើមចក
พื้นที่ពីដើមមានចេះវាមាននោះណ
បាទ
គឺដងដី
ដងដូចគ្នានោះ
គ្រប់យ៉ាង
បាទ
ក៏ដង ក៏ដងដើមច្រើន
ងាន់
ដើមអុយ អូ អាសម័យយើងធ្វើដង ធ្វើជូរ ធ្វើស៊ីមែនណា
បាទ
អូ ដើមតាហាន់ ដើមតាហាន់ណោ តែភាសាសៀមនេះគេហៅអុយមែនណា
ต้นกุ่ม ต้นกุ่ม
ต้นกุ่ม
ครับ ต้นกุ่ม
อ๋อ ต้นกุ่ม ต้นกุ่ม
នេះគឺ
ដើមតាហាន់ភាសាខ្មែរ
ទុកដូចគ្នា មិននេះទេ មកពឿយទេ
អនុរក្ស
ជាឡើងណោ ចេះរត់របស់បុរាណទុក អនុរក្សទុកជាឡើង
ដើមជង្គូនៅស្រែនោះក៏នៅ ត្រេះនៅត្រេះគ្នា
ជង្គូដើមធំពីរដើម
បាទ បាទ
បានអុយងរ ដាច់ងរគូងរ
បាទ អូ แน่นอน មកដើមបុរាណពីដើមមែនណា
<laughs>
បាទ បាទ បាទ
អូ ต้องอนุรักษ์ទៅចុះហើយ។
<laughs>
อนุรักษ์ បោះนาที่มันสูญพันธุ์
จ้ะ แบรถទៅពីនេះ จ้ะ
แบ